สวัสดีครับผมผมบอยเพชรภูมินะครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับจะเป็นคลิปนะครับสัมภาษณ์คนที่น่าตื่นเต้นมากๆครับคุณยุวธิดาครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณยุวธิดานะครับก่อนหน้านี้คือเป็นเขาเรียกว่ายังไงดีครับ
คลอด
คลอดใช่ไหมก็คือมีน้อง
ใช่ค่ะ
มีน้องนะครับแล้วก็สัดส่วนตอนก่อนมีน้องนี่กับมีน้องเนี่ยเหมือนกันเหมือนเดิมไหม
ใช่ค่ะก็คือพอเป็นเป็นคนที่คลอดคลอดก็คือผ่าคลอดนะคะก็คือตอนน้ำหนักตอนหลังผ่าคลอดค่ะแปดสิบสี่กิโล
แปดสิบสี่กิโล
ค่ะแล้วก็พอหลังจากที่คลอดน้องมาหกเดือนได้หกเดือนแทนปกติน้ำหนักต้องลงใช่ไหมคะน้ำหนักก็ยังอยู่ที่แปดสิบสี่แถมแปดสิบห้าขึ้นเลยค่ะแปดสิบห้าถึงแปดสิบหกโลเลย
อ๋อ เป็นเพราะอะไรครับ
ก็คือก็คือไม่ไม่รู้เหมือนกันนะคะก็มันมันก็ไม่ลดนะคะคือถ้าเป็นปกติถ้าคนอื่นหลังคลอดประมาณห้าหกเดือนเขาบอกว่าจะลดใช่ไหมคะนะคะแต่ว่าอันนี้ไม่ลดเลย
อืม ไม่ลดเลย
ใช่ค่ะ
ดังนั้นก็เลยต้องหาทางออก
ใช่ค่ะก็เลยหาทางออก
สุดท้าย
ก็เลยก็เลย
เจอทางออกยังไงบ้าง
ก็ก็เลยได้มารู้จักผลิตภัณฑ์ของเจอเนสอะค่ะค่ะที่เรียกว่าบี
อ่าครับผม ตัวไหนนะผมขอดูนิดนึงครับผม
บี อันนี้ก็คือตัว บี บี ลดน้ำหนักนะคะ
อ๋อ BBB นะครับผมตัวนี้ครับผม
ก็คือตัวนี้นะคะแล้วก็ตัวรีเซิร์ฟอะค่ะ
อ่า ตัวรีเซิร์ฟนะครับผมซองม่วงๆอย่างนี้ครับผมแต่ละตัวนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็คือตอนนั้นนะคะยุมีคนแนะนำให้ยุทานก็คือยุเริ่มทานนะคะก็คือหลังจากช่วงเทศกาลปีใหม่ก็คือเริ่มประมาณวันที่ห้ามกรานะ
ห้ามกรา
เพราะว่าน้องอะค่ะทานนมกับยุถึงประมาณธันวาแล้วก็เริ่มมกรายุก็เลยลองฉลองก่อนนะคะคือหลังเทศปีใหม่
อืม ฉลองนี่หมายถึงเต็มที่
กินเต็มที่ค่ะเพราะว่าเป็นคนที่ชอบทานมื้อดึกแล้วก็ชอบทาน หมูกระทะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ
อ๋อ
ก็เลยแบบได้เลิกก็คือเริ่มวันที่ห้ามกรานะคะ
ห้ามกราโอเค
ค่ะก็เลยเริ่มใช้ผลิตภัณฑ์อย่างจริงจังนะคะก็คือเริ่มทานบีบีแบบนี้ค่ะทุกมื้อนะคะไม่ได้ฟิกว่าจะเป็นก่อนอาหารหรือว่าหลังอาหารแต่ถ้าสมมุติทานหลังอาหารนะคะ
อืม
ก็คือจะทานเลยก็คือทานครั้งละสองเม็ดนะคะทุกมื้อเลยเช้ากลางวันเย็นถ้ามื้อไหนอะค่ะมีมีไปทานมื้อดึกก็จะก่อนนอนก็จะเพิ่มอีกเม็ดนึงนะคะแล้วก็ตอนเช้าอะค่ะก็จะทานรีเซิร์ฟหนึ่งซอง
อืม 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 รีเซิร์ฟหนึ่งซองตอนเช้า
แล้วก็ตอนตอนก่อนนอนก็จะรีเซิร์ฟหนึ่งซอง
อ๋อ
นะคะก็ทานแบบ
วันละสองซอง
ค่ะวันละสองซองแล้วก็ถามว่าออกกำลังกายไหมไม่ได้ออกค่ะไม่เป็นคนไม่ชอบออกกำลังกายแล้วก็ยังทานขนมจุกจิกอยู่เออก็คือทานก็ทานขนมทานอะไรอย่างนี้อยู่เหมือนก็คือ
อ่า อืม อืม ก็คือไม่ได้อดอาหารมาก
ไม่ไม่ได้อดอาหารคือแค่ควบคุมควบคุมอาหารคือแบบว่าไม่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 ได้ทานเยอะคือปกติต้องทานข้าวสองจานสามจานก็เหลือจาน
สองจานสามจานอืม
ค่ะก็เหลือจานหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ
อ๋อ อ่าก็คือก็คือยังมีชีวิตที่ไม่ใช่อดอาหารจนหิวโซอะไรอย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้น
ก็ ใช่ค่ะก็คือทานปกติก็คือถ้าถ้าทุกคนเห็นเห็นยุใน Facebook ก็คือก็ยังชอบทานข้าวเหนียวมะม่วงก็ยังชอบทานทุเรียนก็ยังทานขนมปกติอะค่ะคือใช้ชีวิตปกติแต่ว่าแบบแค่ลดปริมาณลงนะคะปกติต้องทานทุเรียนนะคะก็คืออ่าเป็นทีสองสามชิ้นอย่างเงี้ยก็เหลือชิ้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ
อ๋อ อ๋อพอละฮะเดี๋ยวพูดเรื่องเยอะเรื่องกินเยอะๆเดี๋ยวผู้ชมจะจะอยากจะกิน
อ่ะ ใช่อยากกินเนี่ยนะคะก็
อ่าโอเคนะครับผมสรุปก็คือลดน้ำหนักกี่กิโลครับทั้งหมด
ก็
ตั้งแต่ลด
ก็ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณหกสิบห้าค่ะหกห้าหกสิบห้ากิโล
หกสิบห้ากิโล จากแปดสิบสี่เหลือหกสิบห้า
ค่ะค่ะตอนณตอนนี้ก็คือวันที่วันที่สองพักอ่าพฤษภานะคะ
อ๋อโอเค
นะคะก็ใช้เวลาประมาณสี่เดือนเนาะนะคะ
โอเคโอเคครับผมอันนี้คือหนึ่งตัวอย่างจากผู้ที่ใช้
ค่ะ
BBB นะครับผมคุณยุวธิดาโอเคครับผมวันนี้ขอบคุณคุณยุวธิดามากครับ
ค่ะ